ไม่รู้กระเสือกกระสนพาอาบน้ำ พออาบน้ำให้อาศัยไว้ในกล่องตื่นเช้ามาหายไปเลยจ้ะ หายสับสูญไปเลย ปั่นเลยวิ่งงอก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  แดดออกแล้วเพื่อนๆแดดออกแล้วนู่นนู่น นู่นน้องสาวนี่โลบนมาแล้วเงาเงา เดวิดเดวิดมา มานี่มาลูกมามา มานี่ วิ่งทั้งวันคือมีตังค์ อุ้ยแต่ก่อนมีเก้าตัวมีแต่ตัวสวยๆเพื่อนๆพ่อแม่เขา นี่พ่อเขาติดสัตว์ก็ไปไหนไม่รู้หลายปีแล้วจ้ะ คงไม่อยู่ปั่นเลยวิ่งงอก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  แดดออกแล้วเพื่อนๆแดดออกแล้วนู่นนู่น นู่นน้องสาวนี่โลบนมาแล้วเงาเงานู่น เดวิด เดวิดยืนตากแดดเลยนะ หมาตัวเล็กๆจ้ะเพื่อนๆตัวเล็กนิดเดียวน่ารักมาก ไปเข้าบ้านลูกบ้านร้อน เขามาอยู่ด้วยจ้ะเขาไม่ยอมไปไหนก็เลยเลี้ยงให้อยู่บ้านด้วย เขากินข้าวกินปลาเขาก็อยู่จ้ะ ไปให้หมอเขาเช็คดูหมอเขาก็ ตรวจดูไม่เจอไม่มั่นใจเขาก็เลยผ่าดูนะคะ เขาก็เลยพาน้องดูซื้ออาหารเม็ดมาให้ แมวนี้โลบนที่เลี้ยงมาก็มีอยู่ตัวเดียวแล้ว มาเริ่มจะหลุดแล้ว มาแดดร้อนเข้าบ้านมา แดดร้อนเลยจ้าเพื่อนๆแดดจ้าเลย แดดร้อนมาลูกมา มามามา หนูนี่แม่ถือดิ อะไรคะข้าวล้มมาข้าวล้มแผลหนูหายแล้ว แผลหนูแห้งแล้วแดดร้อนมาลูกมา มามามา หนูนี่แม่ถือดิ อะไรคะข้าวล้มมาข้าวล้มแผลหนูหายแล้ว แผลหนูแห้งแล้วปั่นเลยวิ่งงอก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  แดดออกแล้วเพื่อนๆแดดออกแล้วนู่นนู่น นู่นน้องสาวนี่โลบนมาแล้วเงาเงาเขาเขาสวยก็เลยเลี้ยงเอาจ้ะอยู่ในบ้านในช่องของเรา เนาะ สำหรับโดนกระดิกหางเลยเนี่ยโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปให้หมอเขาเช็คดูหมอเขาก็ ตรวจดูไม่เจอไม่มั่นใจเขาก็เลยผ่าดูนะคะ เขาก็เลยพาน้องดูแล้ว มาเริ่มจะหลุดแล้ว มาแดดร้อนเข้าบ้านมา แดดร้อนเลยจ้าเพื่อนๆแดดจ้าเลย ซื้ออาหารเม็ดมาให้ แมวนี้โลบนที่เลี้ยงมาก็มีอยู่ตัวเดียวแดดร้อนมาลูกมา มามามา หนูนี่แม่ถือดิ อะไรคะข้าวล้มมาข้าวล้มแผลหนูหายแล้ว แผลหนูแห้งแล้วแดดร้อนมาลูกมา มามามา หนูนี่แม่ถือดิ อะไรคะข้าวล้มมาข้าวล้มแผลหนูหายแล้ว แผลหนูแห้งแล้วปั่นเลยวิ่งงอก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  แดดออกแล้วเพื่อนๆแดดออกแล้วนู่นนู่น นู่นน้องสาวนี่โลบนมาแล้วเงาเงาแดดร้อนมาลูกมา มามามา นี่แม่ดูดิ อะไรคะข้าวล้มมาข้าวล้มแผลหนูหายแล้ว แผลหนูแห้งแล้ว นะคะ มันร้อนเข้าบ้าน เห็นไหม มาด้วยมาด้วยตัวใหญ่อีกเนาะ เขาเขาสวยก็เลยเลี้ยงเอาจ้ะอยู่ในบ้านในช่องของเรา เนาะ สำหรับโดนกระดิกหางเลยเนี่ยโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะนู่น เดวิด เดวิดยืนตากแดดเลยนะ หมาตัวเล็กๆจ้ะเพื่อนๆตัวเล็กนิดเดียวน่ารักมาก ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ ดูแมวนะคะตัวเท่ากันเลย นี่นี่แมวยังตัวใหญ่กว่าอีก <laughs> เนาะ อะไรคะลูก แมวตัวใหญ่อีกอุ้ยมีตัง มารวยมารวยมารวยสวยนะคะเพื่อนๆนี่ เดวิดเดวิดมา มานี่มาลูกมามา มานี่ วิ่งทั้งวันค่ะ ก็ ก็ เสียแล้วจ้ะไม่รู้เขาไปเสียที่ไหนเนาะไม่เห็นเขากลับมา ตอนแรกเขากลับมาเขาไปตกขี้โคลนที่นั่นขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ เดวิด วิ่งทั้งวันก็งอกก็แงกเลย วิ่งมีตัง มารวยมารวยมาเลยสวยนะคะเพื่อนๆนี่ ไปให้หมอเขาเช็คดูหมอเขาก็ ตรวจดูไม่เจอไม่มั่นใจเขาก็เลยผ่าดูนะคะ เขาก็เลยผ่าน้องดูอุ้ยมีตัง มารวยมารวยมาเลยสวยนะคะเพื่อนๆนี่ตัวเท่าแมวเลยจ้ะ ตัวเท่าแมวเลยเพื่อนๆ หมา อันนี้ก็แมวเนี่ยๆหมา นี่นะคะหมานะมาดูแล้ว หมาเริ่มจะหลุดแล้ว มาแดดร้อนเข้าบ้านมา แดดร้อนเลยจ้าเพื่อนๆแดดจ้าเลย คือมีตัง อู้แต่ก่อนมีเก้าตัวมีแต่ตัวสวยๆเพื่อนๆพ่อแม่เขา นี่พ่อเขาติดสัตว์ก็ไปไหนไม่รู้หลายปีแล้วจ้ะ คงไม่อยู่นู่น เดวิด เดวิดยืนตากแดดเลยนะ หมาตัวเล็กๆจ้ะเพื่อนๆตัวเล็กนิดเดียวน่ารักมากเลยจ้ะมาด้วยหาแม่ดิ ยังไม่ได้ผ่าตัดหมันเลยนะแม่ดูแผลดิ โอ้แผลเริ่มหายแล้วนี่นี่ ไหมเริ่มจะหลุดอุ้ยมีตัง มารวยมารวยมาเลยสวยนะคะเพื่อนๆนี่แล้วแม่เขาก็เสียชีวิตแล้วค่ะน้องๆเขาก็ หายสาบสูญไปก็มีสวยมากเลย แล้วคอกด้วยกันกับเขาก็มีตังนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะคะไม่รู้กระเสือกระสนพาอาบน้ำ พออาบน้ำให้อาศัยไว้ในกล่องตื่นเช้ามาหายไปเลยจ้ะ หายสับสูญไปเลย คือมีตังค์ อุ้ยแต่ก่อนมีเก้าตัวมีแต่ตัวสวยๆเพื่อนๆพ่อแม่เขา นี่พ่อเขาติดสัตว์ก็ไปไหนไม่รู้หลายปีแล้วจ้ะ คงไม่อยู่ หมอก็เลยบอกว่าทำแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตัดไหมไหนไม่รู้กระเสือกระสนพาอาบน้ำ พออาบน้ำให้อาศัยไว้ในกล่องตื่นเช้ามาหายไปเลยจ้ะ หายสับสูญไปเลย เขาเขาสวยก็เลยเลี้ยงเอาจ้ะอยู่ในบ้านในช่องของเรา เนาะ สำหรับดอนกระดิกหางเลยเนี่ยโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะนะคะ มันร้อนเข้าบ้าน เห็นไหม มาด้วยมาด้วยตัวใหญ่อีกเนาะ อุ้ยมีตัง มารวยมารวยมารวยสวยนะคะเพื่อนๆนี่ตัวเท่าแมวเลยจ้ะ ตัวเท่าแมวเลยเพื่อนๆ หมา อันนี้ก็แมวเนี่ยๆหมา นี่นะคะหมานะมาดู หมอก็เลยบอกว่าทำแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตัดไหม เดวิดเดวิดมา มานี่มาลูกมามา มานี่ วิ่งทั้งวัน เดวิดเดวิดมา มานี่มาลูกมามา มานี่ วิ่งทั้งวันขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ ไหนไม่รู้กระเสือกระสนพาอาบน้ำ พออาบน้ำให้อาศัยไว้ในกล่องตื่นเช้ามาหายไปเลยจ้ะ หายสับสูญไปเลย ดูแมวนะคะตัวเท่ากันเลย แมวยังตัวใหญ่กว่าอีก <laughs> เนาะ อะไรคะลูก แมวตัวใหญ่อีก หมอก็เลยบอกว่าทำแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตัดใหม่ ไปเข้าบ้านลูกมันร้อน เขามาอยู่ด้วยจ้ะเขาไม่ยอมไปไหนก็เลยเลี้ยงให้อยู่บ้านด้วย เขากินข้าวกินปลาเขาก็อยู่จ้ะ ไปเข้าบ้านลูกมันร้อน เขามาอยู่ด้วยจ้ะเขาไม่ยอมไปไหนก็เลยเลี้ยงให้อยู่บ้านด้วย เขากินข้าวกินปลาเขาก็อยู่จ้ะดูแมวนะคะตัวเท่ากันเลย แมวยังตัวใหญ่กว่าอีก <laughs> เนาะ อะไรคะลูก แมวตัวใหญ่อีกนะคะ มันร้อนเข้าบ้าน เห็นไหม มาด้วยมาด้วยตัวใหญ่อีกเนาะ คือมีตังค์ อุ้ยแต่ก่อนมีเก้าตัวมีแต่ตัวสวยๆเพื่อนๆพ่อแม่เขา นี่พ่อเขาติดสัตว์ก็ไปไหนไม่รู้หลายปีแล้วจ้ะ คงไม่อยู่นี่เลยจ้ะมาด้วยหาแม่ดิ ยังไม่ได้ผ่าตัดมันเลยนะแม่ดูแผลดิ โอ้แผลเริ่มหายแล้วนี่นี่ ไหมเริ่มจะหลุดไปให้หมอเขาเช็คดูหมอเขาก็ ตรวจดูไม่เจอไม่มั่นใจเขาก็เลยผ่าดูนะคะ เขาก็เลยพาน้องดูแล้ว ไหมเริ่มจะหลุดแล้ว มาแดดร้อนเข้าบ้านมา แดดร้อนเลยจ้าเพื่อนๆแดดจ้าเลย นี่เลยจ้ะมาด้วยหาแม่ดิ ยังไม่ได้ผ่าตัดมันเลยนะแม่ดูแผลดิ โอ้แผลเริ่มหายแล้วนี่นี่ ไหมเริ่มจะหลุดแล้ว เดวิด วิ่งทั้งวันก็งอกก็แงกเลย ไปให้หมอก็เช็คดูหมอเขาก็ ตรวจดูไม่เจอไม่มั่นใจเขาก็เลยผ่าดูนะคะ เขาก็เลยผ่าน้องดูตัวเท่าแมวเลยจ้ะ ตัวเท่าแมวเลยเพื่อนๆหมา อันนี้ก็แมวเนี่ยๆหมา นี่นะคะหมานะมาดูไปให้หมอก็เช็คดูหมอเขาก็ ตรวจดู